สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
ใช้เพียวไปรู้สึกว่ามันคุ้มค่าไหม
ผมว่าคุ้มนะครับ ถ้าเคมีมันก็แพงใช่ไหมค่าใช้จ่ายไหนจะมาต้องปุ๋ยยาฆ่าแมลง
อืม
อาทิตย์เดียวก็รู้เรื่องกันนะใบจะเขียวขึ้น
อืม ลงทุน สองพัน บาทได้ทั้งหมด
ประมาณแสนแสนสี่แสนห้า
คุณผู้ชมขาวันนี้คุณบาสเขาจะพาไปลุยแหล่งปลูกมะขามที่อำเภอปากช่องเมืองโคราชบ้านเอง เรื่องราวจะสนุกขนาดไหนตามคุณบาสไปชิมมะขามกันเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ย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  คุณผู้ชมครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเพียวๆครับรายการเกษตรยุคใหม่ที่ใส่ใจเรื่องของการทำการเกษตรให้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับแต่ว่าวันนี้ครับบาสกลัวมากเพราะบาสกลัวความเปรี้ยวคุณผู้ชมทำไมรู้ไหมเพราะที่นี่เนี่ยเขาปลูกมะขามนะอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับเขาแปรรูปมะขามไปหลากหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นมะขามผลสดส่งขายที่ตลาดไทยหรือจะเป็นมะขามแช่อิ่มโอ้ถุงใหญ่ๆฝักใหญ่ๆเลยนะครับและยังมีมะขามเปียกด้วยเพราะว่ากลัวเปรี้ยวมากอืม แค่ได้ยินชื่อก็เปรี้ยวเหลือเกินแล้วเอ๊แต่ว่า จะบอกคุณผู้ชมนะว่าที่นี่ครับก็เคยใช้เพียวตั้งแต่ในรุ่นดั้งเดิมนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ลองไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นใช้ไปใช้มาเอ๊หนอนมันกลับมาเจาะฝักขามครับก็เลยกลับมาใช้เพียวหลังจากนั้นเนี่ยนะครับตัวมะขามเนี่ยก็ออกมาสวยงามเหมือนดังเดิมครับออกมาดกมากเลยนะปีนึงเนี่ยเก็บได้ถึงสามครั้งแล้วก็ได้รายได้แสนกว่าบาทคุณผู้ชม อยากรู้จริงๆฮะว่าเขามีเคล็ดลับอย่างไรและเคล็ดลับเนี้ยจะประสบความสำเร็จขนาดไหนเมื่อมาใช้เพียวนะครับว่าแล้วมันก็อยากกินเนาะมะขามแช่อิ่มมะขามผลสดแต่กลัวความเปรี้ยววันนี้ไปหาพี่เจเรดีกว่าครับพี่เจเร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 พี่เจเรอยู่ไหน
ตอนใช้ตัวอื่นไม่ได้ผล อย่างนี้ต้องเพียว เออคุณบาสขานี่มันสวนมะขามนะคะ ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ บรรยากาศมัน feel good ขนาดนั้นเลยล่ะคะ
โอ้โห ดูดิกลัวความเปรี้ยวเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลืออุ้ย ใครแพ้ท้องอยู่รับมะขามเปรี้ยวไหมฮะโอ้เนี่ยตั้งแต่ทางด้านหน้านะเดินเข้ามามะขามที่นี่ก็หลายปีแล้วนะคุณผู้ชมนะแล้วเขาก็มีปลูกแบบว่าพันธุ์มะขามเปรี้ยวแล้วก็พันธุ์มะขามหวานนะแต่หลักๆเนี่ย เขาจะมีการแปรรูปออกมาให้เป็นมะขามเปียกนะฮะแล้วก็เนี่ยเขาจะแกะเม็ดมะขามอยู่ทางด้านหลังเนาะแล้วก็ใส่กระด้งตากแดดไว้แล้วพอมะขามมันแห้งแล้วเนี่ยเขาก็มาพันพันนะคือแบบว่าจับเป็นก้อนเนี่ยแหละแล้วก็ส่งขายไปวันหนึ่งนี่นะสามารถเก็บได้นะหลายบาททีเดียวเอ๊ะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เราจะต้องมาหาพี่เจเลเนาะไม่รู้พี่เจเลอยู่ไหนพี่เจเร เจเรเจเรเจเรเฮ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 เจเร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  เอ้าเจอแล้วสวัสดีคร
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีคัรับครับสวัสดีครับ
บ พี่เจเรใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่เจเรนามสกุลศรีสิริ
ครับ
อยู่ที่ตำบลอะไรครับ
คลองม่วงครับ
คลองม่วงจังหวัด
นครราชสีมาครับ
นี่ตัวจริงเสียงจริงเลยอันนี้มะขามเนี่ยถือว่าใช้ได้ยังฮะ
อย่างนี้ยังยังครับอย่างนี้มันมัน
ยัง
อย่างนี้มันเกือบแล้วครับเกือบ
เกือบแล้ว
เกือบเกือบแก่
เราเด็ดมาก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินนะคุณผู้ชมนะ
ครับครับครับ
ให้พี่เจเลแนะนำนิดนึงว่ามะขามที่ปลูกเนี่ยคือพันธุ์อะไรครับ
เป็นมะขามฝักใหญ่ของเพชรบูรณ์ครับ
มะขามฝักใหญ่ฝักใหญ่ตัวนี้เขาไปทำอะไรบ้างฮะ
มะขามเปรี้ยวมี แช่อิ่ม
อ่า
แล้วก็เก็บเปียกขายเก็บ
มะขามเปียก
ครับมะขามเปียกแกะเม็ดออกอ่ะ
อืม
ครับ
แล้วมะขามผลสดมีไหมฮะ
ผลสดมันมีแต่เก็บอ่อนเก็บอ่อนตอนตอนเท่าซัมนิ้วโป้มือเรานี่แหละ
อ๋อ เหมือนไปทำน้ำพริกอย่างเงี้ยเนอะไปผัดกับหมูสับเงี้ยคุณผู้ชมนะก็คือขายได้หลายอย่างเลย
ครับครับครับ ครับผม ครับ
แล้ววันหนึ่งมีคนมารับซื้อถึงหน้าสวนแล้วเนี่ยเยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะ
คว้ากันหลายหลายเจ้าแย่งเขาก็มาแย่งกันนะแล้วแต่ใครให้ราคาสูงนะ
อืม ปลูกมะขามมากี่ปีแล้วครับพี่
ปลูกมาตั้งถ้าโหถ้ารุ่นก่อนพ่อค้าเขาเพิ่งมาซื้อได้ประมาณ ห้าปีที่แล้วอ่ะ
อ่า
เมื่อก่อนก็ปลูกแบบทิ้งเก็บเปียกเฉยๆ
อ๋ออืม
ก็เอาไว้กินกันอ่ะไว้กินกันตอนตอนมะขามเปียกอะนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ขายได้แล้ว
อืม
ขายแต่อ่อน แล้วมาแช่อิ่มแล้วก็มาเปียก
อ๋อ โอ้โห
สามปีหนึ่งสามครั้ง
แต่ละรอบผลผลิตเยอะไหมครับ
ก็แปลงนี้ก็ มันเก็บทั้งสามรอบเนี่ยแปลงนี้มันได้ตั้งแสนกว่า
โอ้
แปลง
แสนกว่า
สามไร่ครับ
โอ้ยคุณผู้ชมดีเลยฮะวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงได้แสนกว่าเนี่ยนะแล้วต่อวันถ้าเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยวันหนึ่งเก็บได้เท่าไหร่ครับพี่เจเล
ก็วันละ ไม่ไม่น่าจะขาดสองพันนะครับ
สองพันเนี่ยยืนพื้นเลย
ครับครับครับ
คือเก็บขายเป็นโลเนอะ
หัก ครับยังไม่หักค่าแรงสองพัน
วันหนึ่งได้กี่โลฮะ
ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลอะ
โอ้เจ็ดอาตีไปเจ็ดสิบโลตอนนี้โลแล้ว
โลละสี่สิบบาท
โลละสี่สิบบาท
หกสิบโลเจ็ดสิบ
สามพันแล้วนะ
ครับครับ
<laughs> ถ้าวันละเจ็ดสิบ
คือสองพันเอาไว้ที่หลังไงมันขั้นต่ำ
เออคือยืนพื้น สองพันนะแต่คุณผู้ชมฮะไม่ได้ง่ายนะที่จะบอกว่าเก็บได้เป็นเดือนละแสนแสนวันละ
ครับผม
สองสามพันนี่นะฮะมันต้องผ่านอะไรมาเยอะเลยเนาะ
ครับครับ
คือเราไม่เคยได้ยินเลยครับว่าที่ปากช่องเองเขาปลูกมะขามด้วยเขาปลูกกันเยอะไหมฮะ
เยอะเดี๋ยวนี้เริ่มเยอะแล้วครับ
อ๋อแต่ถ้าย้อนกลับไปสมัยแรกๆไม่ค่อยมีเนาะ
เดี๋ยวนี้เริ่ม ไม่มีใครไม่ค่อยนิยมครับ
ครับ
ส่วนมากจะปลูกไว้กินบ้านละต้นสองต้นอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ปลูกขายไม่มีแต่พี่เจเลก็ตัดสินใจว่าจะปลูกเนี่ยลงทุนทีเดียว
ไม่มีครับปลูกเป็นสวน ครับ
ตอนนั้นคิดไหมว่ามันจะแบบสามารถปลูกได้แล้วเก็บขายได้เรื่อย
ตอนนั้นก็ ยังไม่คิดอะเห็นแต่ว่ามันมันแปลกดีก็ใหม่ๆเนาะก็ลองปลูกฝักใหญ่ดู
ๆอืม อืม
ก็เห็นมันลองไม่คิดว่าจะขายได้นะ
อ่าไอ
ถือว่า ไอ้รู้ว่าเราถ้าเขาไม่มาซื้ออ่อน แต่แช่อิ่มเขามีคนซื้ออยู่แล้ว
อ่า
รู้แต่ขายแช่อิ่มแต่ไอ้เปียกเปิกอะไรนี่ถ้าเขาไม่ซื้อเราก็เก็บไว้กินเอง
ย้อนกลับไปว่าพี่เจเลมารู้จักรายการของเราได้ยังไงครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี้ผมเคยทำข้าวโพด
อืม
ผมก็สั่งเพียวหนึ่งนะผมได้แต่ครับหลายเป็นสิบปีแล้วครับ
หลายปีมาแล้วนะ อืม
ผมเป็นลูกค้าเพียวหนึ่งตลอดเลยเพียวสองยังไม่มีเลย
อืม อืม
ผมก็สั่งฉีดข้าวโพดฉีดมัน มันก็เขียวดีประมาณห้าวันก็เห็นผลละ
อ่า
แล้วมันผมฉีด ครั้งเดียว ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
ครับ
แล้วครั้งเดียวก็ได้ไร่ละตอนนั้นมันได้ไร่ห้าตันกว่า
โอ
สมัยสมัยสิบปีที่แล้วสิบสิบปีที่แล้วครับ
้ ถือว่าเยอะไหมพี่
ก็เยอะครับถ้าเทียบทุกวันนี้ไม่ได้หรอกมันจะเน่าไหนจะอะไรนะ
อืม อืม
ทุกวันนี้ไม่ได้ใครได้ไร่ละ เขตคลองม่วงใครได้มันไร่ละสี่ตันเก่งละ
อืม
สุดยอดละ
แต่สมัยก่อนพี่เจเลใช้เพียว
ครับ
นะเพียวหนึ่งนะ
เพียวหนึ่งเพียวหนึ่ง
ได้ห้าตันไร่หนึ่งถือว่าเยอะมากในสมัยนั้น
ห้าตัน เยอะเลยครับปุ๋ยรองพื้นปุ๋ยไม่ได้ใส่ก้นหลุม
โอ
ไม่ได้ใส่เลยฉีดเพียวครั้งเดียวฉีดเพียวครั้งเดียว
้
แหม เป็น เอฟ ซี เพียวตัวจริงมาตั้งแต่รุ่นบุกเบิก ใช้ดีประหยัดปุ๋ยแบบนี้ต้องยกนิ้วให้เป็นแฟนตัวยงเลยล่ะค่ะ
ตอนที่ปลูกมะขามเนี่ยตอนนั้นที่สั่งเข้าไปเนี่ยเป็นเซตไหนจะพอจำได้ไหม
อ๋อผมมะขามผมเอานี่ครับซุปเปอร์เพียวมันออกใหม่ไง
ก่อนก่อนหน้านี้ดิ
อ๋อก่อนหน้านี้เพียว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  เพียวสองอ่ะ
อืม
เพียวสอง
ก็เป็นอยู่ในช่วงประมาณหลายปีมาแล้วอาจจะสิบปีอ่ะคุณผู้ชม
ครับครับ ครับ
ถูกไหมฮะก็คือใช้เพียวหนึ่งมาก่อนแล้วก็มีเพียวสองตามมา
ครับครับ
ก็เอาเพียวสองมาใช้กับมะขามเท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยมะขามมันยังเริ่มเริ่มปลูกเลยเนอะ
ครับครับแต่ยังยังประมาณสักสองปีปีสามก็เป็นละ
อ่
พอเริ่มฉีดมันก็เป็นแหละปีสามก็เป็นฝักแล้วติดดอกแล้ว
ติดดอกมาในในช่วงแรกก่อนเลยนะที่ใช้เพียวสองมาฉีดมะขามเนี่ย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างมะขามมันมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
มันก็ไม่มีไม่มีพวกแมลงกวนนะ
อืม
เพราะจริงๆถ้าไม่ฉีดกันบางคนก็มีหนอนมีอะไรแมลงอ่ะเจาะยอดมันแดงๆอ่ะตอนที่มันจะออกยอดนะนะ
อืม อืม
ตอนจะติดผลผลผลิตอ่ะใหม่ๆเริ่มแรกอ่ะ
อืม
จะมีพวกแมลงกวนอยู่
อืม
แล้วก็พวกมดพวกอะไรเนี่ย
อืม
เจาะดอกเจาะอะไรอ่ะ
แต่พอฉีดเพียวไปแล้วก็ไม่มีมากวน
ก็มันเริ่มหายเลยมันเริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับ
อ่า แมลงช่วยได้แล้วพวกการเติบโตของของต้นล่ะเป็นยังไง
ก็เขียวดีอ่ะก็
เขียว
ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะใส่ใส่พวกขี้งัวใส่แบบเนี้ยขี้งัวใส่ทุกต้นทุกต้นก็ไม่ได้ใส่มาก
อ่า อ๋อ เป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับผม
แต่ถ้ากับว่าใช้อินทรีย์ยังไงก็ดีกว่าเคมีเนอะ
ผมก็ว่าดีประหยัดต้นทุนกว่า
อ่าประหยัดด้วยสุขภาพเกษตรกรก็ดีด้วยใช่ไหมดินเดินต้นมงต้นไม้เนี่ยมันก็ดีด้วยอ่ะเพราะว่าเป็นอินทรีย์มาแต่ก็ใช้ไปแป๊บหนึ่งก็หยุดใช้
ครับผม ครับครับ หยุด
ถูกไหม
ครับ
ทำไมหยุดใช้เพียวไปล่ะ
ช่วงนั้นเปลี่ยนเห็นโฆษณาอย่างอื่นไงผมก็เลยลองดูผมเป็นคนชอบลอง
อ๋ออ้าว
ลองหลายๆบริษัท
กล้าได้กล้าเสีย
ครับผมครับครับ
<laughs> ลองตอนนั้นเขาโฆษณาอะไรครับ
เอ๊จะบอกได้ไหมล่ะ
เออเขาบอกเขาไม่ต้องบอกชื่อแต่บอกว่าสรรพคุณของเขาเขาช่วยอะไรที่เขาโฆษณาไว้
เป็นเป็นช่วยช่วยให้เจริญเติบโตเหมือนกันนี่แหละ
อืม
ป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงเนี่ย
อืม
ก็ดูแล้วไม่ไม่ได้หรอกผมลองไปฉีดในนา เมื่อสองปีที่แล้วไม่ไม่ได้ผล
อื
เอาไม่อยู่เอาเพลี้ยไม่อยู่
ม ก็คือฉีดยังไงก็แล้วแต่เพี้ยก็ยังมา
ขนาดขยันฉีดด้วยนะอาทิตย์ละครั้งนะ
ก็คือมันจะเปลืองมากขึ้นด้วยไหม
ครับ ครับเปลือง
เปลืองมากขึ้นเพราะฉีดบ่อย
นี่ ผมใช้เพียวผมยี่สิบวันครั้งหนึ่ง
จะเดือนนึงอ่ะ
ครับ
จะเดือนหนึ่งครั้งนึงอ่ะ
ผมฉีดยี่สิบวันครั้งหนึ่งยังไม่มีอะไรกวนในนาแปลงเล็กยังไม่มีอะไรกวนเลย
อ๋อ คือปลูกน้อยหนาด้วย
ครับครับ
นะคือพอใช้เพียวไปเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงคือใช้เพียวไปแป๊บหนึ่งเนี่ยก็หยุดเพราะว่าไปลองตัวอื่น
ครับครับ
ลองตัวอื่นสั่งเข้ามาเขาก็บอกว่าช่วยให้เจริญเติบโตป้องกันโรคแมลงต่างๆมาฉีดมะขามบอกว่ามันเอาไม่อยู่ถึงขนาดหนอนเจาะเลยเหรอพี่
ครับ ครับครับ เจาะตอนตอนจะเป็นแบบต้นปีอ่ะใหม่ๆที่เริ่มจะติดติดติดดอกอ่ะ
อ่า ครับ
นั่นแหละจะเป็นตอนนั้นแหละที่หนอนทุกเจ้าจะเป็นกันทุกทุกคน
อืม
มะขามพันธุ์นี้นะพันธุ์ฝักใหญ่เนี่ยจะเป็นเป็นกันทุกคน
อืม อืมแล้วแล้วตอนที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะฉีดเข้าไปแล้วและเห็นว่ามันยังมีหนอนมาเจาะอยู่ความรู้สึกของเราเป็นยังไงพี่
ผมก็ดูแล้วผมก็เอาไม่อยู่ทีนี้เราจะไป ใช้เคมีก็ไม่ไหวใช่ไหมร่างกายเรารับไม่ไหว
ครับ อืม
เพราะมาอย่างไอ้พวกฉีด อินทรีย์แล้วก็ไม่ต้องปิดจมูกเนี่ยขับรถก็ไม่ต้องไปปิดจมูกพ่นไปเลยมันจะไปทางไหนก็ช่างมัน
อืม อืม ครับ
แต่อันนี้พอมาผสมเคมี ก็ไม่กล้าต้องปิดจมูกกันเนาะต้องจ้างคนจับสายไม่งั้นไม่กล้ามันมันจะปลิวเข้าตามแขนครับ
อืม ร่างกาย
ตามมือตามแขนเรามันก็สะสมอะเขาเรียกสะสม
อืมอืมก็เลยคิดว่าใช้อินทรีย์ดีกว่า
ครับครับ
หลังจากนั้นก็เลยหยุดละไม่ใช้ท้องตลาดทั่วๆไปละ
ไม่เอา
หันมาสั่งเพียวใหม่
ครับครับ
และตอนที่กลับมาใช้รอบที่สองเนี่ยใช้เพียวเป็นตัวไหน
ผมใช้เพียวเพียวผงก็เพียวอะไรนะเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเพียวเพียวสอง
อ่า
เพียวเวิร์ก
อืม
แล้วก็เพียวผงก็แถมมาให้ทดลอง
อืม
แต่ผมยังไม่ได้สั่งเพียวผงหรอก
อืม
ผมก็
มันอยู่ในชุดของแถม
เอาครับครับครับก็เอาเพียวเวิร์กอ่ะอันดับเพียวเวิร์กเป็นช่วยให้เร่งดอกใช่ไหมล่ะ
อ่า
แต่เพียวผงเนี่ย มันเป็นตัวฮอร์โมน
อ่า
แต่ผมก็เลยเอาเพียวสองเพียวสองก็เท่ากับแทนเพียวหนึ่งอะนะ
อ่า
มันเป็นตัวยาคล้ายๆครับ
ใช้ด้วยกันได้เพียวหนึ่งเพียวสอง
ครับ
หลังจากนั้นก็ใช้มาเรื่อยๆจนมาถึงซุปเปอร์เพียว
ครับผม
รุ่นใหม่ล่าสุดนะซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาถามกันว่าผสมยังไงและเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เดินฉีดนะใช้รถใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับผม
รถฉีดไปทั่วๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้นะก่อนที่เราจะไปถามกันอยากจะได้มะขามแบบเปรี้ยวๆสักนิดนึงได้ไหมฮะ
อ๋อเชิญครับเชิญด้านนู้นเลยครับครับ
นะฮะพาไปเลยครับพี่ฮะ
ครับผมครับครับ
ไปเลยครับเข้าไปตรงไหนครับ
ทางนี้แหละครับโล่งๆ
โอเค ตามมาเลยเอากล้องตามมา เปรี้ยวๆเลยนะพี่เจเล
ครับครับครับ
เออไหนบอกว่ากลัวความเปรี้ยวไงล่ะคะคุณบาสแล้วนี่แอบมาเด็ดกินมะขามของคุณพี่จเรเขาจะหมดสวนแล้วนะคะคุณบาส
ถ้าเคมีมันก็จะหมดมากกว่า
อืม
แต่ผลผลิตเราขายเนี่ยเราได้ราคาเท่ากันก็ไอเคมี
ปีหนึ่งเก็บสามรอบได้ทั้งหมด
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ลองดูแล้วจะรู้หัวใหญ่ดี ใช้มาถูกทางตัวอื่นไม่ถูกใจหลังจากฉีดไปอาทิตย์นี้ใบจะเขียวขึ้นเขียวเข้มใบมันจะเขียวแล้วไม่ค่อยร่นยอดไปเร็วต้นจะอวบใหญ่พอต้นใหญ่ต้นเตี้ยมันจะลงพื้นทำให้หัวใหญ่ขึ้นก่อนนี่เพลี้ยเยอะถ้าฉีดเพียวไปเพลี้ยจะไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีแมลงกวนปุ๋ยเคมีปีนี้ไม่ใส่ละถ้าฉีดเพียวไปก็ดูจะใบมันจะเขียวดูมันงามแล้วก็ไม่ต้องใส่ทับใจไม่หรอกเพราะใช้มาแล้วเห็นผลยืนยัน
ให้เพียวกี่คะแนน
ให้สิบเลยครับทดลองใช้ดูจะแนะนำข้างๆไร่ให้เขาใช้กันมีเงินน้อยก็ใช้ได้อย่างนี้ต้องเพียว
โปรโมชั่น ชุดซื้อ สี่ แถม สี่ ร่ำรวยผลผลิตคูณ สอง ซุปเปอร์เพียว วัคซีนพืช วิตามินพืช ช่วยให้พืชสมบูรณ์ โตเร็ว แข็งแรง จำนวน สอง ขวด เพียวเวิร์ก เพิ่มผลผลิตคูณ สอง ติดดอกดี ผลดก เพิ่มน้ำหนัก จำนวน สอง ขวด ปกติราคา สี่พันสามร้อยหกสิบ บาท พิเศษลดเหลือเพียง หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แถมฟรี เพียว เอ็กซ์ สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง สาม ซอง มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสำหรับลูกค้า ห้าสิบ สายท่านแรก แถมฟรี องค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณี รุ่นบันดาลทรัพย์ หนึ่ง องค์ทันที ของแท้ปลุกเสกแล้ว รีบๆนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือ ไลน์ แอดเกษตรเพียว สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
เรียกได้ว่าเต็มอิ่มกับการชมสวนมะขาม ลูกใหญ่ๆ ลูกดกๆกันเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะคุณบาสเขาแลดูจะสนุกกับการเก็บมะขามมากๆเลยนะคะเนี่ย
ตอนนี้เรายังมาตรงไหนครับพี่เจเลครับ
ผมไปที่มะขามเลยครับที่ที่ที่มะขามเปียกเลยครับ
ไฮไลท์คุณผู้ชมไฮไลท์มากเพราะว่าเนี่ยทำกันแบบเป็นเป็นแบบชาวบ้านจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูสิและของเงี้ยบอกเลยว่ามันอร่อยมาก
ครับ
วิธีการทำต้องเอามะขามอะไรมายังไงบ้างครับ
ก็มะขามเปียกปอกเปลือกอันดับแรกปอกเปลือกก่อนครับ
อืมก็คือตัวมะขามแก่เมื่อกี้
ปอกเปลือก ครับผม
ที่บีบบีบเปลือกแล้วมันเปาะเปาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็มาปอกเปลือกไงต่อครับ
ปอกเปลือกแล้วก็แกะเม็ดแกะเมล็ดออกครับ
อ๋อ
ต้องแกะเมล็ดออก
โอเคครับไงต่อครับ
ก็ถ้ามันเปียกมากแล้วก็ถ้ามันโดนฝนโดนอะไรเราก็เอาไปตากแดดผึ่งแดดก่อน
อืม
พอมันแห้ง
ปกติแล้วจะตากกี่แดด
ก็ถ้าแดดร้อนๆก็แดดเดียวพลิกกลับไปกลับมาเนี่ย
อยู่เลย
ครับผม
นะพอพอตากเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วเราไปทำไงต่อครับมัด
เอามารวมกัน
อ๋อรวมกันเป็นก้อนเดียวกัน
แกะรวมกันที่เราแกะ ครับครับปั้นเป็นก้อนเขาเรียกปั้นเป็นก้อน
อ๋อปั้นเป็นก้อนแล้วก็ไปขายต่อเลย
ครับผม
โอ้ดีมากคุณผู้ชมนะนี่ก็ถือว่าเป็นมะขามเนาะ
ครับผม
เนาะมะขามคือแช่อิ่มก็ได้มะขามสดก็ได้มะขามเปียกก็ได้แล้วก็มีผู้ พ่อค้าแม่ค้า
มาครับมารับถึงที่
มารับถึงที่เลยโอ้โหถือว่าการมาใช้เพียวครั้งนี้นะมันก็ประสบความสำเร็จเนาะ
ครับ ครับครับ
นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราหาที่นั่งกันไหมเข้าไปนั่งคุยกันตรงนู้นดีไหมที่จะเลไปตรงนั้นนั่งได้ไหม
แล้วหมาจะเยอะไหม
อ๋อหน้าหมาจะเยอะโอ้กลัวหมาคุณผู้ชม
เอาทางล่างนี่ก็ได้ครับมันแค่ทางล่าง
อ่าไปนั่งเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกันดีกว่า ป่ะพี่เจเลเรานั่งกันด้านในดีไหม
ครับครับ ครับผมครับ
โอเคดะนำบาสไปเลยครับ
ครับ
นะคุณผู้ชมเป็นไงล่ะบอกแล้วบาสมาทั้งทีเนี่ยนะเราก็ต้องซอกแซกกันให้แบบให้รู้จริงๆเลยนะเดี๋ยวเรานั่งคุยตรงนี้ดีไหมพี่
ครับผมครับครับ
เนื้ออากาศกำลังดีเลยนะอ่าเมื่อกี้เนี่ยเราก็อยู่ตรงโซนของมะขามเปียกเนาะทำมะขามเปียกกันแล้วก็แบบว่ามา
ครับ
มาให้ได้ชิมกันอะเนี่ยดูสิมีมะขามแช่อิ่มด้วยอย่างนี้ถุงแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ยส่งไหม
ครับผม อันนี้ ร้อยหนึ่งครับประมาณครับครับ
ร้อยหนึ่งเหรอโอ้โหมะขามหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดฝักอ่ะคุณผู้ชมฝักใหญ่อันนี้ก็แบบเป็นผลสดด้วยนะ อ่ะวางก่อน
ครับผมครับ
อันนี้ผมขอนะ
ครับ
กินคนเดียวไม่แบ่งใคร
ครับครับ
ทีมงงทีมงานที่ตอนนี้นั่งน้ำลายไหลก็ไม่แบ่ง
ไม่เป็นไร
<laughs> ว่าน่ากินมากเลยดิคุณผู้ชมฝักใหญ่ๆแบบนี้เลยนะอ่ะแต่ว่าถ้าเราย้อนกันไปเมื่อช่วงที่แล้วเนอะ
ครับผม
ก็คือเคยใช้เพียวมาแล้วแล้วก็หยุดไปแป๊บหนึ่ง
เคย ครับ
แล้วกลับมาใช้เพียวใหม่
ครับ
ถามพี่จเรเลยว่าแล้วทำไมอ่ะถึงใช้ตัวอื่นแล้วกลับมาใช้เพียวต่อครับ
คือหนึ่งมัน มันดูแล้วมันมันมันสู้อินทรีย์ไม่ได้
อืม
ผมดูแล้วเคมีผมก็เคยใช้มา
อืม
ใช้มามันมันถามว่า มัน งามเร็วไหมเห็นผลเร็วไหมเร็วแต่มันได้ระยะสั้น มันไม่ใช่ได้ระยะยาวเหมือนในพวก
อืม อืม
เหมือนอินทรีย์ใช่ไหมล่ะ
อืม
มันจะมันจะ มันได้ระยะสั้นอ่ะพูดไงมันมันมันพูดยากอ่ะนะ
อืม
แต่ว่า ดูจริงๆแล้วก็สู้อินทรีย์ไม่ได้
อืม
แล้วก็อย่างงบต้นทุนก็ถูก
อืม ก็เลยมองว่าเพียวน่าจะช่วยได้
ครับผม
ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างก็คือหนึ่งดีต่อสุขภาพ
ครับ
สองก็คือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่
เนอะ
ครับ
แล้วก็ลดต้นทุน ในขณะเดียวกันก็คือมันสร้างความยั่งยืนอะ
ครับครับ
เนอะมันไม่ต้องใช้เคมีแป๊บๆเดี๋ยวใช้ใหม่กลับมาใช้ใหม่ใช้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่กันไปได้ยาวๆเลยทีนี้
อ่าครับ
การผสมล่ะครับ
ก็
อย่างอย่างที่เนี่ยเราผสมน้ำกี่ลิตรยังไงบ้างอะ
มันเป็นถังสองร้อยลิตรนะ
อ่าสองร้อยลิตรเลยถังใหญ่เลยนะ
ครับผม
สองร้อยลิตรเราใช้ซูเปอร์เพียวเท่าไหร่ครับ
สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
อ่าสองร้อยซีซีซูเปอร์เพียวใช้อะไรอีกไหมครับ
ครับ เพียวเวิร์กมีเพียวเวิร์กด้วย
เพียวเวิร์กกี่ซีซีครับ
ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ร้อยซีซี
ครับ
ต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วเวลาตัวตอนผสมเนี่ยมันยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งหรอกครับก็ใส่ คนคนในกระแป๋งแล้วก็เทใส่ถังปุ๊บก็เปิดน้ำใส่ถังไง
อ่า
เปิดน้ำใส่ถังเปิดน้ำก๊อกเราอะไรก็ได้แล้วแต่
ครับ
ก็ มันก็ไปคนเดี๋ยวมันละลายในนั้นเอง
ละลายเลยแล้วกลิ่นแล้วมันเหม็นเหมือนเคมีไหม
ไม่หรอกครับผมว่ากลิ่นมันเหมือนเหมือนไอ เหมือนไออาหารทะเลมากกว่า
อ่ามันเป็นธรรมชาติเนอะมันก็จะเป็นกลิ่นธรรมชาตินั่นแหละหลังจากนั้นก็พอผสมเสร็จเรียบร้อยสองร้อยลิตรเวลาเราเข้ามาฉีดนี่เราฉีดกันยังไงครับ
ครับผม ก็ใช้รถพ่นเอาเลยครับ
อืม
คือจับสายขับไปด้วยมือนึงก็พ่นไปเลย
พี่จเรฉีดเอง
ครับเป็นละออง
เออ
ฉีดให้เป็นละออง
เวลาฉีดเราเริ่มตั้งแต่ตรงไหนครับ
ก็ไล่
ยอด
ครับตั้งแต่ยอดเลยมันก็จะ
อ่าลาย
ละอองก็จะปลิวไปแล้วก็วิ่งอ้อมอ้อมอ้อมสองด้านอ่ะอ้อมอ้อมต้นอ่ะได้ไหมครับ
อ่า
แล้วก็
ก็คือ
พ่นไปเป็นละอองอ่ะ
ยอดไล่ลงมาจนถึงโคนต้นดินเดินก็ฉีดไปหมด
ครับ กับมันก็โดนด้วยแหละครับ
ชุ่มไหมหรือเอาแค่ละอองละออง
ไม่เอาแค่ละอองไม่ต้องชุ่มมากไม่ต้องไปให้เปียกเหมือนฝนตกนะไม่ต้องไปแบบนั้นแหละครับ
อืมอืมมันมันก็ใช้ได้
ครับ
และสองร้อยลิตรนี่มันครอบคลุมพื้นที่ขนาดไหนครับ
โอ้ได้แปลงนี้น่าจะได้ทั้งแปลงอ่ะแปลงนี้ครับประมาณสองร้อยลิตรน่าจะได้ประมาณสี่ไร่
ทั้งหมดเลย โอ้
สี่ไร่นะ
มันก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ในมุมมองของพี่ที่เป็นเกษตรกรเองรู้สึกว่ามันคุ้มค่าไหม
ผมว่าคุ้มนะครับเกินคุ้มครับ
คุ้มยังไงบ้าง
คือว่าหนึ่งต้นทุน
อืม
ก็ถูก
อืม
แล้วก็ ผลผลิตเราได้ก็ราคาเท่ากันก็ก็ ไอ้พวกเคมีใช่ไหมล่ะ
อืม
ต้นทุนอันนี้เราต้นทุนอินทรีย์เราถูกอยู่แล้ว
อืม
เท่ากับเราลงทุนคิดว่าเราลงทุนไป ถ้าเคมีมันก็จะหมดมากกว่า
อืม
แต่ผลผลิตเราขายเนี่ยเราได้ราคาเท่ากันก็ไอ้เคมีแต่มาหาค่าใช้จ่ายดูเคมีกับอินทรีย์อันไหนจะแพงกว่ากัน
อืม อืม
นะแค่นี้น้องบาสคิดดู
แม่พี่จเรขาต้นทุนต่ำแต่ได้กำไรมหาศาลอุ้ยเป็นใครก็ยิ้มแก้มปริเลยละค่ะ
แต่ถ้าเราเปรียบเทียบแค่เฉพาะราคามะขามอย่างเดียวล่ะ
มะขามก็
เราลงทุนไปเท่าไหร่
ลงทุนก็อยู่ประมาณถ้าหมดทั้งปีก็โอประมาณสองขวดอ่ะ
ทั้งปี
ครับ
ถ้าปัดฟังผิดไป
สองขวดประมาณสองขวด
ทั้งปีคือซุปเปอร์เพียวสองขวด
ครับอันนั้นอันนั้นขวดห้าร้อยซีซี
อ๋อ
ซุปเปอร์เท่ากับพันซีซีใช่ไหมพันซีซีเราใส่สองร้อยซีโอ้มันก็ไม่ได้ฉีดทุกวันเนี่ยน้องบาสมันฉีดประมาณเอาอย่างขี้เกียจ
อ่า
แบบเราขี้เกียจเลยอ่ะ
อ่า
ยี่สิบวันหรือยี่สิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
ก็คือเดือนหนึ่งฉีด
ครับครับ
ทั้งปีสองขวด
มันไม่ได้ ครับมันไม่ได้อะไรมากเลย
แล้วถ้าเปรียบเทียบกับเคมีอ่ะปีหนึ่งมันใช้เยอะเท่าไหร่อ่ะ
เคมี โอเคมีต้องใช้ยาฆ่าแมลงบวกด้วย มันจะหมดหลายทีนี้มันมันร่างกายคนฉีดก็ไม่อยาก
อ๋อ
หาใครมาฉีดเขาไม่เอาหรอกครับ
ใช่
มันสูงขนาดนี้ใครจะมาฉีด
พ่นเข้าตัวหมด
ไม่มีใครเขามาฉีดให้เรานอกจากเราก็ยังกลัวเลย
อืม
คนฉีด
แล้วผลผลิตมันเยอะกว่าคนที่ใช้เคมีไหม
อ๋อเยอะกว่าครับ
เยอะกว่า
เยอะกว่าครับ
เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆมันเยอะกว่าเป็น
คือ
ยังไงอะพี่
ยังไงเราเราถ้าเคมีมันก็แพงใช่ไหมค่าใช้จ่ายเคมีอย่างสมมติเอา ฉีดเพียวไปเถอะนับต่อต้นหนึ่งลงทุนไม่กี่บาท
อืม
ถ้าเคมีไหนจะมาต้องปุ๋ยยาฆ่าแมลง
อืม อืม
ฮอร์มไอไอ ไอไอของไอเคมีเขาเรียกอะไรไอที่ทำให้งามอะไรนะ ผมก็เรียกไม่ถูก
ไม่ฮอร์โมน
อ่าฮอร์โมนของของของเคมีนะมันก็จะแพงกว่าเพียว
อืม อ
ใช่ไหมล่ะ
ื
นี่มันบวกกันไปได้สามอย่างแล้วมาปุ๋ยได้สี่อย่างอ่ะ
ม อืม
นี่เฉลี่ยต้นหนึ่งเราขายเท่ากันอ่ะถึงผลผลิตจะเท่ากันราคาเราก็ได้เท่ากัน
อืม
แต่ว่าต้นหนึ่งเราประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะ
อืม
หากออกต้นต่อต้นเทียบกันเลยวัดเลย
อันนี้คือประหยัดเลยนะ
ครับผมประหยัดมาก
ประหยัดได้เยอะเราก็มีเงินเข้ามาในกระเป๋าเยอะขึ้น
ครับ
และเพียวเขาดีอย่างหนึ่งเขาคือไม่ว่าจะ กี่ปีก็แล้วแต่ออกลูกเยอะขนาดไหนต้นมันจะไม่โทรม
ครับ
อันนี้เห็นด้วยไหมฮะ
เห็นด้วยครับ
เนอะเพราะว่ามันออกเยอะขนาดไหนมันก็ยังอยู่ได้อะ
ครับ
หรือบางที่ที่ต้นมันจะตายแล้วมันแรงแล้วอะครับพี่เจเล
ครับครับ
ฉีดเพียวไปปุ๊บมันก็ฟื้นกลับมาได้อะ แล้วก็อยู่ไปได้เรื่อยๆเลยสรุปแล้วเนี่ยประทับใจอะไรในเพียวที่สุดเลย
ว่าหนึ่งอาทิตย์เดียวก็รู้เรื่องกันนะใบจะเขียวขึ้น
อืม อืม
ใบจะเริ่มเขียวเป็นมันๆนะเริ่มเขียวขึ้น
อ่า
แล้วก็ไม่ค่อยมีแมลงรบกวน
อืม
ก็แค่นั้นแหละแล้วก็ดอกก็ เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกมันจะเริ่มดกขึ้นดกขึ้น
อืมอืม
ดอกมันจะมันจะมาเรื่อยอ่ะยิ่งฉีดถ้าถ้าขยันฉีดบ่อยมันจะมาเรื่อยดอกก็ติดไปเรื่อยอย่างกิ่งนี้ไม่เคยติดต่อไปมันจะติดอาทิตย์หน้าก็จะติดแบบเนี้ย
อืม อื
ติดไปเรื่อย
มสรุปแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยได้เงินยังไงบ้างลงทุนไปเนี่ย หลักพันต้นๆอ่ะให้ไปเลยไม่เกิน สองพัน ต่อปี
แสนกว่าแปลงนี้แสนแสนกว่าแสนกว่าแปลงนี้แสนแสน ยังไม่หมด
คุณผู้ชม ลงทุน สองพัน บาทอ้าวเราตีเลยนะก็คือเพียวเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน
อ่า
ปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยที่ใส่ขี้วัวเนี่ยเออปุ๋ยคอกเนี่ยไม่เกิน
ขี้งัวขี้ปุ๋ยคอกขี้คอกอ่ะครับ
หนึ่งพัน อ่ะ
อ่า
ทั้งหมดเนี่ย สองพัน บาทปีหนึ่งเก็บสามรอบ
แสน ประมาณแสนแสนแสนสี่แสนห้าประมาณนี้
ได้ทั้งหมด แสนสี่แสนห้า
นี่ยังไม่หมดยังไม่หมดเลยครับ
กำลังคิดอย่างนี้คุณผู้ชมก็คือว่าราคามะขามมันมันราคากลางเท่ากันอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ใครจะฉลาดในการที่ประหยัดต้นทุนได้มากกว่า
ใช่ใช่
ยิ่งประหยัดต้นทุนมากกว่ายิ่งได้เงินเยอะกว่า
ได้เยอะกว่า
บางคนโอ้โหประโคมเข้าไปใช้นู่นใช้นี่ปุ๊บ
ใช่ใช่ครับอัดเข้าไปใช้เคมีตัวไหนใครว่าดีก็เอาไป
ไม่เหลือเลย เออ
ก็ลงทุนเหมือนเราควักเงินออกจากกระเป๋ามากมากเกินไปมันก็
เออ อืม
ผลมันจะเท่ากันครับผม
ได้น้อย ถูกต้องเลยนะคุณผู้ชมนะเนี่ยแหละนะแล้วพอได้แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
มันก็เป็นอย่างเงี้ย ชิมแล้ว <laughs> รออยู่อะเวลาไปไหนนะพี่เจเลบ้าบอกเลยนะมาต้องกิน
ครับผม
จะต้องการันตีให้คุณผู้ชมเห็นว่าเอ้ยมันอร่อยจริงๆนะแล้วนี่คือมะขามแช่อิ่มนะเขาบอกว่าอร่อยเอ๊ะมันจะอร่อยสมชื่อขนาดไหนเนี่ยปกติเป็นคนกลัวเปรี้ยวนะพี่เจเลกล้องไหนฮะกล้องไหนกล้องนี้นะให้คุณผู้ชมดูฮะ นี่ อืม
เป็นไงครับ
กำลังดีเลยพี่
เออ
เปรี้ยวหวานลงตัว ว้าว อร่อยมากเลยพี่ สรุปเลย มีสิบคะแนนให้เพียวกี่คะแนน
ให้เต็มสิบเลยครับ
โว้ ทำไมให้สิบคะแนนพี่เจเล
คือมันมันหาตัว เท่านี้ไม่ไม่ได้ละผมดูแล้วผมผมใช้มาเยอะทุกยี่ห้อทุกอย่างผมใช้หมด
อืม อืม อืม
ผมเป็นคนชอบลองไง
อืม
ใครว่าดีผมใช้หมดแต่ผมลองตัวเจ้าของแล้วมันมันเราต้องพิสูจน์เราเห็นกับตาเราเอง
อืม
ใช่เพราะว่าผมก็เลยตัดสินใจดูแล้วสู้เพียวไม่ได้
อืม นะ
ครับ
ไม่ลองไม่รู้
ครับผม
ใช้ด้วยตัวเองแล้วเห็นด้วยผลดีแบบนี้
ครับ
วันนี้รายการของเราก็มีของที่ระลึกมามอบให้กับพี่จเรด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
นี่เลยนะเพราะฉะนั้นเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วก็ใช้ต่อไปเลยมอบไปเลยครับซุปเปอร์เพียวขวดเดียว
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณ
เอาโยอ่าให้เลยฮะสองขวดแบบนี้นี่อยู่ได้ปีนึงเลยนะ
อ๋อถ้าฉีดมะขามครับ
อ๋อ ใช้เลยเลยนะครับแล้วยังไม่พอนะเพียว เอ็กซ์ ให้ไปเลยห้าซองอันนี้ก็คือช่วยในการป้องกันโรคแล้วก็แมลงด้วยนะครับให้เพิ่มไปเลยนะไปไปใช้ได้นะน้อยหนงน้อยหนาใช้ได้เลยนะสุดท้ายฮะบางทีเข้าไปฉีดเข้าไปเลยนะป้องกันแมลงบ้างนะกันแดดกันหนามเหนิมเกี่ยวนะ
ครับผม ครับครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
เสื้อสวยๆแบบนี้นะครับกับซุปเปอร์เพียวสีม่วงๆอย่างนี้นะฮะวัคซีนพืชและวิตามินพืชอ้าวแจกไปเลยหนึ่งตั
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว ขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันอ่ะสุดท้ายเลย
ครับผมครับ
เราปิดรายการกันหน่อยพี่จเรนะได้ดูรายการเราเปล่า
ไม่ไม่ได้ดูนานแล้วครับ
ได้ดูนะอ่านี่แหละนี่ถืออย่างนี้เลยสร้างความมั่นใจให้กับคุณผู้ชมเลยนะฮะ
ครับ
พี่เจเลครับถ้าคนแถวนี้ผ่านไปผ่านมาเอาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาให้ลองใช้จะใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
อย่างนี้ต้องทำยังไงครับ
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว